มันตามจ๋าเลย
โตลิโตลิโต
มันไม่ติดเลย
โอ้ เดียวเดียว เขาก็เล็กเล็กเข้ามา นี่กลับไปรอบแล้ว เรียบร้อย O2+ นะโอ้ย นี่มัน O2+ นะน้องจะวิ่งได้ไง นี่ ตัวนี้รุ่น Hardcore นะครับ10 10 25งัดร้อยครับนี่ครับไม่ต้องดิ้นเลย ไม่ต้องดิ้นเลย เรียบร้อย เรียบร้อยครับ โอ้ยสวิงรุดพอดี <laughs> คอกเดิมคอกเดิมยกคู่ โอ้โหครับ นี่ครับ O2+ นะครับตัวนี้นะครับ รุ่น Hardcore นะครับ weight ก็10 25นะครับ สายเป็น Devil P4 นะครับตัวนี้ถัก8นะครับ Devil PE นะครับ ของค่าย O2+ นะครับ เรามาชมปลาครับ โอ้โหตัวนี้ครับ กาใจเลย ไล่อยู่พักหนึ่งนะมันวนเข้าวนออก
กัดไปรอบนึงแล้วนะ
ฮะ
กัดหลุดไปรอบแล้ว
มันกัดปากผมไปรอบนึงแล้วนะ แป๊บนึง มันกัดปลั๊กไปรอบหนึ่งแล้วครับแล้วมันเบ็ดง้า นี่ครับ เรามาชมปลากันครับ นี่ สวยงามเลย ลายก็โอเคเลยนะ สวยเลย แตะกล้องให้หน่อยแตะกล้องให้หน่อย แตะตรงกลาง นะ ลายสวยเลยครับ นี่ คันตัวนี้นะครับ บอกเลยครับปลาข้อนะครับงัดกระจายครับลอยบอกเลยครับลอย O2+ นะครับรุ่น Hardcore 10-25นะครับตัวนี้ ตีดีงัดดี power lift โอเคนะครับถูกใจนะครับ ฝากไว้ด้วยครับใคร ที่สนใจก็ติดต่อตามร้านค้าทั่วไปนะครับมีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับราคาไม่แพงครับตัวนี้ สวยงามเลยครับ โอ้ย โอ้ยเนี่ยโอ้ย โอเคครับ อยู่เลย